สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้มีปืนค่าย Smith & Wesson มาพูดคุยแล้วก็รีวิวกันนะครับกระบอกนี้ จับถือปืนนะครับตรวจสอบความปลอดภัยปลดแมกกาซีน ดึงสไลด์ ตรวจเช็คในรังเพลิงนะครับว่าไม่มีกระสุนปืนปลอดภัย Smith & Wesson M&P 22 Compact .22 LR นะครับด้านบนของสไลด์นะครับก็จะมีรูปคลื่นเป็นเอกลักษณ์ของ M&P เลยนะสวยนะครับสวยงาม ทางด้านขวาของตัวปืนนะครับด้านบนสไลด์ก็จะเขียน Smith & Wesson Springfield ให้ความรู้สึกเหมือนกับรุ่นพี่นะครับ M&P 9 นะคือขนาด 9 มิลลิเมตรนะครับศูนย์นะครับของตัวปืนเนี่ยเป็น 3 dot นะครับแต้มจุดสีขาวส่วนหลังเนี่ยปรับได้ขึ้นลงซ้ายขวาสี่ทิศทางเลยนะครับความปลอดภัยก็จะมีตัว thumb safety ให้นะครับผลักขึ้นเข้า safe นะครับน้ำหนักตัวปืนค่อนข้างเบานะครับกระบอกนี้อยู่ที่ 15.3 ออนซ์หรือ 433 กรัมโดยประมาณ แมกกาซีนนะครับจุได้ 10 นัดนะครับที่เห็นอยู่ลองนำแม็กบรรจุเข้าตัวปืนดูนะครับ feel เหมือนกับ 9 มิลลิเมตรเลยนะครับเหมือนกันนะคล้ายๆกันนะครับเป็นแบบ safe mag นะถ้าเผื่อว่าไม่มีนะครับแมกกาซีนเนี่ยจะเหนี่ยวไม่ได้นะครับเหนี่ยวไม่ได้ จะต้องบรรจุแม็กเข้าไปก็เป็นส่วนหนึ่งของความปลอดภัย ในกรณีที่ปลดแม็กแล้ว อาจจะมีลูกคาอยู่ในรังเพลิงนะครับ1นัดอย่างเงี้ยก็จะปลอดภัยนะครับก็จะปลอดภัยนะและส่วนใหญ่ก็จะเป็นคล้ายๆกันนะครับ เหมือน Sig Sauer Mosquito ของผมก็เหมือนกัน ต้องมีแมกกาซีนนะครับ จึงจะลั่นไกได้นะในส่วนของข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวให้พี่ยูนะครับได้ช่วยอธิบายนะครับ ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ สอบถามจากพี่ยูนะครับ ข้อมูลตัวปืนสักนิดนึงนะครับปืนกระบอกนี้คือเป็นปืนขนาด.22 LR
ครับเป็นขนาด .22
นะครับพี่ยูนะฮะ ครับผมแล้วก็ในเรื่องของการขออนุญาตขอยังไงฮะ
ขอเป็นปืนสั้นกึ่งอัตโนมัติขนาด.22ครับ ครับซื้อจากร้านค้าอาวุธปืนในกทม
กรุงเทพใช่ไหมฮะระบุ
ในกรุงเทพ
นะฮะในกรุงเทพนะครับ
ครับครับผม
โอเค แล้วก็ทราบจากพี่ยูนะครับว่าตัวปืนเนี่ยตอนนี้นะครับเหลือเพียงแค่
หนึ่งกระบอกครับ
1 กระบอกนะครับ
เหลือหนึ่งกระบอก
1กระบอกเท่านั้นนะครับ ซึ่งคะแนนก็ถือว่าคะแนนดี
ครับผม
ทีเดียวนะครับในปืนสั้นภาคประชาชนนะครับ อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็พวกประมาณ 80K บวกลบนิดหน่อย
บวกลบนิดหน่อยนะครับ
ครับผม
80K บวกลบนะครับตัวปืนนะฮะ
ครับผม ครับ
เหมือนผมก็จะเคยมาถ่ายไว้ แต่ยังไม่เคยได้ยิงเลย
อ่า
นะครับ ถ้าเผื่อว่ามีโอกาสนะพี่ยูนนะเผื่อเอาปืนไปทดสอบกันนะครับถ้ายังอยู่นะฮะถ้ายังอยู่นะครับ
ได้ครับ
แต่ถ้าเผื่อว่าเพื่อนสมาชิกสนใจนะครับ ตัวปืนกระบอกนี้ก็ยินดีเลยนะครับ ที่ร้านปืนแสงทอง
ครับ
นะครับ มาดูตัวจริงได้
ครับ
นะถือว่าเป็นปืนที่สวย
สวยครับ
สวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวพี่ยูนอาจจะขออนุญาตสาธิตนะครับ เรื่องของการถอดสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
ได้ครับผม
ได้ครับผม
วิธีตัวปืนนะครับ เป็น อย่างนี้นะฮะ อ่าครับผม วิธีการถอดปืนนะครับแล้วก็ถอดแมกกาซีนออกนะครับ
เคลียร์ปืนก่อน
ใช่เคลียร์ปืนก่อนนะครับ นะครับ
เก็บปืนให้ปลอดภัยก่อน
ใช่ปลอดภัยก่อนทีนี้ เราก็จะจับ ดันเข้ามาให้สุดอย่างนี้นะฮะ
ดันให้สุด
แล้วก็ดึงสลักตัวนี้ลง
อ๋อมันเป็นตัวล็อกอยู่
ใช่ครับแล้วเราก็ยกท้ายขึ้น ยกท้ายขึ้น
ยกท้ายขึ้น
ใช่ครับ
ประมาณนี้
ประมาณนี้ครับผม
ก็คือเป็นลำกล้องติดกับโครงปืน
ใช่ครับผมอาจจะลักษณะนี้ ตัวสไลด์นี่เป็นอลลอยครับ
เป็นอลลอยเนาะน้ำหนักค่อนข้างเบา
ตัวสไลด์นี่เป็นอลลอย
นะ
เบาๆฮะน้ำหนักเบาดีมากเลยตัวนี้
เบามากนะครับโอเคอันนี้คือในส่วนของข้างในนะครับข้างใน
ลำกล้อง ครับ ครับ ข้างในตัวลำกล้องนี่ก็จะเป็นเหล็กนะครับแล้วก็จะมีไกหลอดของคอนี้ครับ3ชั้น
โอ้ อันนี้คือตัว recoil spring เนาะ
ใช่ใช่ใช่
ครับเป็นนกสับนะครับโอเค
ไม่ใช่เขียวกุ้งเป็นนกสับประมาณนี้
ได้ครับเป็นนกสับนะเพราะเห็นตัวนี้อยู่
นะ ครับผม นี่ครับ
ก็คือนกฟาดไปที่
ใช่เป็นนกฟาดไปแต่ว่าจะมีร่องปีก โครงตรงนี้ ในสไลด์เนี่ยจะเป็นร่องปีกนกเขาเอาไว้
อ๋อ
ครับผม
โอเคครับผมอันนี้คือระบบของเขานะก็คือเป็นนกฟาดเข้าไป
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็เป็นแมกกาซีนที่บรรจุ10นัด
10 นัดแล้วเมื่อสักครู่ที่ผมลองเล่นดูก็คือมันเป็นตัว
ครับ
safe mag
ใช่ถูกต้องครับถ้าไม่มีแม็กอะถ้าเราไม่ได้ใส่แม็กเข้ามาในเนี่ยครับมันไม่สามารถที่จะลั่นไกได้
จะร่างกายไม่ได้จะต้องใส่
ใช่ครับ
magazine
ใช่ครับต้องใส่
ก็เป็นเรื่องของความปลอดภัย
ใช่ครับ
นะครับโอเคทีนี้การประกอบกลับครับ
ครับการประกอบกลับนะครับ ใส่ไกด์หลอดเข้าไปก่อน
ครับผม
ครับผม ทีนี้ก็
ก็คือย้อนขั้นตอน
ย้อนขั้นตอนฮะสวมมา
ไกด์หลอดแล้วก็ตัวสไลด์ประกบโครงปืนใส่จากข้างหน้าเข้าไป
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ยกขึ้นมานิดนึง
ครับ
มันจะมีร่องของเขาอยู่นะครับไม่ต้องรีบ
ใช่ครับ
จากนั้นก็
กดลง เลื่อนมาพอเลื่อนมาเสร็จปุ๊บนะครับตัวนี้ก็จะอยู่ เราดึงถอยหลังให้สุดนะครับแล้วดัน
ดึงให้สุดเหมือนเดิม
ครับดึงตัวนี้คืน
โอเค
เรียบร้อยแล้วครับ
ไม่ยากครับนะผมว่าเล่นสักทีสองทีเนี่ยก็รู้เรื่องแล้ว
ครับผม เรื่องนะครับ ถอดง่าย
ถอดง่ายใส่ง่ายนะครับ
ครับ
เหลืออยู่เพียงแค่1 กระบอก
หนึ่งกระบอกครับผม
เท่านั้นนะครับโอเคก็ต้องขอขอบพระคุณพี่ยูนะครับเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ
อีก1กระบอกนะครับนี่เลยนะครับเป็นปืน VERNEY-CARRON นะครับเดี๋ยวให้พี่ยูแนะนำนิดนึงครับว่าตัวปืนเป็นแบบไหนความจุกี่นัดความยาวลำกล้องเท่าไหร่นะครับ
ครับ นี่ก็จะเป็น VERNEY-CARRON รุ่นเวอร์คานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลำกล้องยาว 28 นิ้วนะครับหลังสะพานนะครับสู่ลูกปัดด้านหน้านะครับ กระโจมของเขาเนี่ยเป็นกระโจมไม้นะครับพานท้ายก็เป็นพานท้ายไม้นะครับ กระโหลกนี่ก็จะเป็นอลอยนะครับ เป็นปืนยิงระบบ semi-auto นะครับ
อืมกึ่งอัตโนมัติ
กึ่งอัตโนมัตินะครับผม
ครับผม
แล้วก็มีหูกระวิน
หูกวินก็เกี่ยวไว้สำหรับใส่สายสะพาย
ให้เรียบร้อย ใส่สายสะพายให้เรียบร้อยนะครับผม
ครับ จุกี่นัดครับพี่รุ่นเนี้ย
บรรจุกระสุน5นัดครับผมรุ่นนี้จะบรรจุกระสุน5นัด
ห้านัด บวกหนึ่งในลำเพลิงไหมหรือว่าอันนี้สี่แล้วก็บวกหนึ่งั
นะ ต วนี้4+1แต่ว่า
อ๋อ
คือมันจะเป็นกระสุนบางยี่ห้อครับอาจารย์
อืมอ๋อเข้าใจเพราะว่าบางยี่ห้อเนี่ยความยาวมันอาจจะไม่เท่ากัน
นะครับ ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าสั้นก็ใส่ได้ห้า
ใส่ได้5 บวก
ถ้ายาวใส่ได้สี่
ถูกต้องครับผมนะครับ
อ่าโอเค
ตอนนี้สไตล์ของปืนของฝรั่งเศสเนี่ย
ครับผม
เขาจะทำให้ตัวนี้ครับ
อืม
เวลายิงแล้วเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเลือกลูกกระสุน
อืม
ครับผมตัวสปริงของเขาเนี่ยเขาจะทำมาดีมากเขาจะไม่เลือกลูกกระสุนลูกกระสุนแรงเบาอะไรเงี้ยครับยิงได้หมด
แสดงว่า ลูกที่เรายิงในตลาดบ้านเรา
ได้หมดเลย
ก็กินเรียบ
กินเรียบเลยได้หมดเลยนะครับ
อ่า ครับผม
แล้ว
ครั้งที่แล้วผมเคยไปยิงตัว VERNEY-CARRON เป็นอีกรุ่นหนึ่ง
ครับ ครับผม
อันนั้นก็ confirm เลยว่าโอ้โหเวลายิงเนี่ย
โอ้ยิงดีมาก
ติดขัดไม่มีเลย คือไม่มีผ่าน
<laughs> สุดยอด
ตลอดเลยนะครับ
ใช่ครับ
อ่า
ตัวนั้นนะสุดยอดมาก
ครับทีนี้การขออนุญาตของประชาชนขอยังไงครับ
ครับก็จะขอเป็นปืนยาวลูกซองขนาด12บรรจุ5นัด
อืม
นะครับซื้อจากร้านค้าอาวุธปืนในกรุงเทพ
ครับผมที่สำคัญเลยคนอยากรู้มากเลยฮะ
นะครับ ครับผม
คะแนนครับ
ครับ คะแนนตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 70K
อ่า
บวกลบนะครับ
บวกลบนะครับ
นิดหน่อย ครับก็อยู่ประมาณนั้น
ถือว่าเป็นปืนลูกซองที่โอ้โหคลาสสิกนะ
ใช่ครับ คลาสสิก
คลาสสิกครับแล้วก็กึ่งอัตโนมัติยิงดีฮะยิงดี
เป็นปืนยิงดี ครับ ครับ
ยินดีมากๆนะครับ
ยิงดีมาก
นี่ครับโอเคครับขอบพระคุณครับผมครับครับ
ๆครับ
เล็งจี้ไปที่ กึ่งกลางนะครับของตัวคน